สวัสดีครับพี่น้อง เอกพ่วงซิ่งครับ วันนี้เราก็ได้ขึ้นแล้วมาแล้วออกจากเหมืองอ้าว พวกแซงไปแล้วอะไรวะ <laughs> พวกแซงไปแล้ว เราจะไปดูว่าทางเข้าเหมืองนี่เราจะเจอรถรุ่นไหนบ้างครับ ทางเข้าเหมืองนะ เราจะเจอรุ่นไหนบ้าง เราจะเจอรถที่แซงไปนี่น่าจะเป็นวิเตอร์สามแปด น่าจะใช่นะ เป็นวิเตอร์สามแปดที่แซงไป ก็ นี่ได้แร่ไปลงโรงงานนะครับพี่น้อง สยามอุตสาหกรรมยิบซ้ำสระบุรีนะ สยามอุตสาหกรรมยิบซ้ำสระบุรี อยู่ในนิคมเหมราชนะพี่น้องนะ อยู่ในนิคมเหมราชนะพี่น้อง ทางเข้าเหมืองก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยพี่น้องเอ้ยล้อแดงอะ ล้อแดง ล้อแดงนะครับหน้าฝน เราเจอพี่น้องเราแล้ว รุ่นแรกที่เราเจอนะพี่น้องวิกเตอร์นะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ย ก็ไกลๆอยู่น่าใช่ครับใช่ครับ ฮีโน่วิกเตอร์ ซีรีส์ห้าร้อย อ่าใช่ครับซีรีส์ห้าร้อย อ่ารถชอครับสอฉัตรมงคล พี่น้องเรา นี่น่าจะเป็น ฮีโน่รถการ์ดนะ เป็นรถการ์ดนะ รถการ์ด รถการ์ดผมก็ไม่ค่อยรู้นะมันรุ่นไหนรุ่นไหนมันเครื่องอะไรก็ไม่รู้ อ่ะพี่น้อง ต่อครับต่อมาอีกหนึ่งคันนะ อีกหนึ่งคัน น่าจะเป็นอิสุ อีซูซุ สามร้อยนะอีซูซุสามร้อยตัวนี้ประหยัดนะครับน้องประหยัดครับตัวนี้ อีซูสามร้อย พวกกันพวกกันพวกกันนะพวกกัน <laughs> พวกกัน รู้จักหมด ทุกสายงานนะจะมีรถทุกยี่ห้อ เข้าไปแทรกซึมอยู่ในสายงานนั้น พี่น้องว่าทุกก็น่าจะรู้จักกันดี นะพี่น้องนะ ทุกสายงานมีทุกสายงาน ถามท่าหน่อย สามชาหน่อยนะพี่น้อง ทุกสายงานจะมีรถ ทุกยี่ห้อนะทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกค่าย ถึงจะเป็นรถเก่ารถใหม่ มีหมดทุกยี่ห้อนะพี่น้องนี่ก็มาแล้วครับฮีโน่ นี่ก็ฮีโน่นะเป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทค น่าจะเป็น ของบริษัทนี้น่าจะเป็นเครื่อง สอง เค หรือเปล่า สองหก สอง เค หรือว่า สาม เอ็ม นะพี่น้องนะ สาม เอ็ม สาม เอ็ม ก็น่าจะเป็นสองร้อยสี่นะ สองร้อยสี่ สาม เอ็ม สองร้อยสี่ ฮีโน่นะตัวนี้ฮีโน่ พี่น้องมาอีกคันหนึ่งละ นี่น่าจะเป็น เนี่ยผมบอกแล้วมีทุกค่ายทุกยี่ห้อ ยู ดี นะครับ คันนี้เป็น ยู ดี นะ ยู ดี ยู ดี ดิสสัน ยู ดี นะพี่น้องสามร้อยยี่นะ นั่นมาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่น่าจะเป็น วิตเตอร์ครับวิตเตอร์ ซีรีส์ห้าร้อยอะโชคดีครับโชคดีใส่ทองพี่หลบผมหน่อยผมจะลงหลุมครับพี่น้องโอ้โหรถป่าไม่หลบรถหนัก ขอบคุณมากครับ เนี่ยครับการขับรถก็ต้องมีน้ำใจเนาะหลบกันนิดหลบกันหน่อย เราก็ขอทางเขาเขาก็ให้ทางเรานะพี่น้อง นี่ก็น่าจะเป็น ฮีโน่ ฮีโน่น่าจะเป็นสองห้าหนึ่งหรืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นสองห้าหนึ่งอะ ตัวเนี้ย ทีมงานเราทีมงานเรา พี่น้องเพื่อนเราทั้งนั้น สายรถบรรทุกครับมีทุกทุกยี่ห้อทุกค่าย ทุกรถ เก่านอกเก่าไหน รถญี่ปุ่นรถห้างรถประกอบโอ้เยอะแยะครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เขาแรง ก็ปล่อยเขาแซงไปนะครับไปแล้วครับนี่ก็ วิเตอร์นะ วิเตอร์โอ้โหไปแบบเนียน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  <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยเนียนเนียน กันแท็กยังไปได้ เอา วิเตอร์นะไปแล้วครับวิเตอร์ไปแล้ว รถไม่แรงก็ปล่อยเขาแซงไปนะครับพี่น้องเราก็ค่อยไปของเรา ประหยัดการ เชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงตอนนี้ ผมบอกเลยว่ากระฉูดครับแพงมาก แพงแบบ โอ้โหหูฉี่อะแพงแบบแทบไม่เหลือนะพี่น้อง ทำไงได้ครับพี่น้องก็ต้องทำอะครับ อ่ะพี่น้องมาอีกหนึ่งลำนะ นี่ก็สายงานเดียวกัน เป็นมิตซูบิชินะพี่น้องมิตซูบิชิ เขาเรียกว่าไอ้หลงตาหวานนะแถวนี้เขาเรียกไอ้หลงตาหวานผมก็ไม่รู้ว่า เขาเรียกกันยังไงมาอย่างไงนะพี่น้อง ไอ้หลงตาหวานนะพี่น้องรุ่นเนี้ยไอ้หลงตาหวานเขาเรียกกันนะพี่น้อง อ่ะ มาอีกหนึ่งลำนะพี่น้อง นี่ก็ อีซูสามร้อยครับอีซูสามร้อยอีซูสามร้อยอีซูมีทุกรุ่นนะอีซูสามร้อย สามร้อยสามร้อยหก สองร้อยสี่ ทุกรถทุกยี่ห้อพี่น้องแต่รถวันนี้ไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ อ่ะพี่น้องมาอีกหนึ่งลำนะ นี่น่าจะเป็นฮีโน่ เดี๋ยวไกลๆก็ผมก็ฮีโน่ห้าร้อยซีรีส์ห้าร้อย มาอีกหนึ่งลำนะ ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อ อันนี้น่าจะเป็นอีซูนะ อีซูร้อยห้าสิบของกรมไฟฟ้า <laughs> อีซูตัวน้อยๆรถน่ารักนะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองบัว อันนี้ก็น่าจะเป็น ฮีโน่ วิเตอร์ฮะ ฮีโน่วิเตอร์นะ เนี่ย วิเตอร์ของการไฟฟ้าอีกเช่นเคย <laughs> รถเราพี่น้องเราก็ ทุกสายงานทุกสายอาชีพมีรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะพี่น้อง อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็จะถึงทาง จะถึงทางออกนะครับทางออกอำเภอหนองบัว นี่ก็เป็น รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นอิสุอิสุสามร้อยนะ อิสุสามร้อยอิสุสามร้อย คันหัวฟ้านู่นน่าจะเป็น อาร์ ที ร้อยสิบ <laughs> โคโบต้าครับ <laughs> รถเข็นงัว <coughs> อ้าวพี่น้องเราผมจะไปทางไหนเนี่ย โอ้ ผมจะไปทางไหนครับ ผมจะไปทางไหนครับ ให้ผมไปทางไหน ผมไปทางไหนครับ ผมไปยูเทิร์นแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไกลซะด้วย คนสวยให้ผมไปยูเทิร์นซะได้ สวยเปล่าวะ คุณคุณ <laughs> อ้าว ไปยูเทิร์นรถนะพี่น้อง เขาไม่เราไปทางนี้ นู่นนะพี่น้องคันนู้นนะฟูโซซูเปอร์เกตนะซูเปอร์เกตสามร้อยแปด สายงานผมสายงานผม รถบ้านใหญ่รถบ้านใหญ่ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะทุกค่าย นี่ก็เป็นอีซูสามร้อยหก อีซูสามร้อยหกนะพี่น้องนะนี่อีซูสามร้อยหก อีซูสามร้อยหกนี่ก็เป็นฮีโน่ห้าร้อย เราต้องดูว่าสามร้อยยี่แปลงใส่ หน้ากากหรือเปล่า <laughs> เราก็ไม่รู้อันนี้รถกรมทางนะพี่น้องทำทางให้เราขอบคุณพี่น้อง ทำทางให้เราวิ่ง สบาย ไม่กระแทกกระทันใหญ่ ทุกสายงานทุกอาชีพนะพี่น้องจะมีรถ ทุกยี่ห้อรถทุก ทุกรุ่นทุกค่าย รถจีน รถไทยรถญี่ปุ่นทุกรถนะพี่น้องนะ นี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ จบไว้เท่านี้นะพี่น้องฝากช่องผมด้วยนะครับเอกพ่วงซิ่งนะเอกพ่วงซิ่งผมจะไป เปลี่ยนขั้วหม้อแบตก่อนขั้วหม้อแบตขาดนะพี่น้องนะเดี๋ยวช่างเขาหลอมขั้วหม้อแบตใหม่ เราก็ต้องลดต้นทุนในการใช้จ่ายนะพี่น้องโอ้โหเศรษฐกิจแบบนี้ค่าน้ำมันแบบนี้ก็ ก็ต้องลดต้นทุนการใช้จ่ายนะพี่น้อง อ่าถึงบ้านช่างแล้วครับ ช่างเจไดนาโมอำเภอหนองบัว ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ